จากนั้นนะครับ หลังจากที่พระผู้บวชนะครับ ได้กลับเข้ามาข้างในที่ประชุมสงฆ์ กราบลงตรงหน้าพระอุปัชฌาย์3 ครั้ง นั่งคุกเข่าประนมมือ พร้อมเปล่งวาจาขออุปสมบทดังนี้ สังฆังพันเต อุปสัมปทังยาจามะ อุลุมปตุโนพันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิ พันเต สังฆัง อุปสัมปทังยาจามะ อุลุมปตุโนพันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิพันเต สังฆัง อุปสัมปทังยาจามะ อุลุมปตุโนพันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ต่อจากนั้นพระอาจารย์ สวดสมมติตน ถามอันตรายิกธรรม ให้ผู้บวช รับว่า นัตถิพันเต5 ครั้ง และอามะพันเต8 ครั้ง พร้อมบอกชื่อพระใหม่ของตนเอง และชื่อพระอุปัชฌาย์แบบที่ผ่านมาอย่างละ1 ครั้ง เสร็จแล้วก็นั่งฟังพระสวดกรรมวาจาอุปสมบทไปจนจบ พอจบแล้วท่านก็จะเอาบาตรออกจากตัว แล้วให้กราบลง3 ครั้ง นั่งพับเพียบ ฟังพระอุปัชฌาย์บอกอนุศาสน์ไปจนจบ แล้วก็กล่าวรับว่า อามะพันเต เสร็จพิธีก็กราบพระอุปัชฌาย์3 ครั้ง ถ้ามีเครื่องไทยทาน ก็ให้รับไทยทานถวายพระอันดับ แล้วกรวดน้ำให้ตั้งใจ ระลึกถึงผู้มีพระคุณอุทิศส่วนกุศลแด่ท่าน ขั้นตอนต่อไปก็นั่งฟังพระท่านอนุโมทนาต่อไป จนจบ เป็นอันเสร็จพิธี ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่าน ผู้ฟัง สาธุอนุโมทนามิ